นักเรียนได้ ร้องตามครูดีไหม โดยให้นักเรียนเติมช่องว่างไปด้วยนะ Sun คือพระอาทิตย์ Stars คือดวงดาว Moon คือดวงจันทร์ Sea คือทะเล Sand คือทราย Waterfall คือน้ำตก Trees คือต้นไม้ Animals คือสัตว์ Butterflies คือผีเสื้อ ได้ไหมคะ เรามาแต่งเป็นเพลงกันโอเค ไหนใครยังจำความหมายไม่ได้ ถ้าจำความหมายได้แล้วเรามาช่วยกันร้องเพลง Sun คือพระอาทิตย์โอเค Stars คือดวงดาว Moon คือดวงจันทร์ Sea คือทะเล Sand คือทราย Waterfall คือน้ำตก Trees คือต้นไม้ Animals คือสัตว์ Butterflies คือผีเสื้อ Butterfly Butterflies คืออะไรคะผีเสื้อนักเรียนร้องเพลงนี้นักเรียนได้ความหมายเยอะแยะเลยโอเค one two three Sun คือพระอาทิตย์ Stars คือดวงดาว Moon คือดวงจันทร์ Sea คือทะเล Sand คือทราย Waterfall คือน้ำตก Trees คือต้นไม้ Animals คือสัตว์ Butterflies คือผีเสื้ออีกครั้งเดียว one two three Sun Sun คือพระอาทิตย์ Stars คือดวงดาว Moon คือดวงจันทร์ Sea คือทะเล Sand คือทราย Waterfall คือน้ำตก Trees คือต้นไม้ Animals คือสัตว์ Butterflies คือผีเสื้อ Flower คือดอกไม้ Fruits คือผลไม้ Children คือเด็กๆได้ไหม อันนี้ทวนนิดนึง Flower Flower คือดอกไม้ Flower มีหลายดอกเติม s ด้วยนะอันครูเติมนิดนึงนะเพราะครูเพิ่งได้มานะจะได้ จำได้ด้วย นะ โอเค Flowers Flowers คือดอกไม้ Flowers คือดอกไม้ Fruits ผลไม้ Children เด็กๆ People อ่านครูให้แปลว่าปวงผู้คน People หมายถึงปวงผู้คน People คือปวงผู้คน Helping help Can I help you? Help ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ sharing ช่วยเหลือแล้วก็มีการ แบ่งปัน share หมายถึงการแบ่ง sharing การแบ่งปัน sharing แบ่งปัน happy life มีความสุขนะพูดถึงธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วก็พูดถึงสิ่งแวดล้อมใน ธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะโอเค flowers คือดอกไม้ Fruits คือผลไม้ Children คือเด็กๆ People คือปวงผู้คน Helping ช่วยเหลือ Sharing แบ่งคือแบ่งปัน Happy life คือความสุขสันต์ของชีวิตที่อยู่ร่วมกัน คือความสุขสันต์ของชีวิตที่อยู่ร่วมกัน Flowers คือดอกไม้ Fruits คือผลไม้ Children เด็กเด็ก People คือปวงผู้คน Helping คือช่วยเหลือ Sharing คือแบ่งปัน Happy Life คือความสุขสันต์ของชีวิตที่อยู่ร่วมกัน อันนี้คุณครูได้มาจาก ห้องเรียนสีเขียวนะคะที่เมื่อปีที่แล้วมีวิทยากรมาสอนให้คุณครูก็เลยนึกได้ก็เลยนำเพลงนี้มาให้นักเรียนได้ร้องกันนะคะเพราะว่า มันเป็นเพลงที่น่าสนใจและก็ความหมายยากไหมลูก ไม่ยากเลยนะคะพูดถึงสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรามีอะไรบ้าง คะ What are there in the environment มีอะไรบ้าง คะ พูดถึงอะไรบ้างทันไทย เพชรนครพูดถึงอะไรบ้าง ตอนนี้ไปที่นักเรียนเลยไม่ให้ดูเพลงแล้ว เพชรนครบอกมาหน่อยแล้วมีอะไรบ้างสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรามีอะไรบ้าง ดอกไม้มีอะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ พี่แซนอับยืนขึ้นดีไหมลูก มีดอกไม้มีต้นไม้
แม่น้ำ
แม่น้ำ
มีสัตว์
สัตว์ พี่ไม่ให้ดูเนื้อเพลงหน่อยค่ะไม่ต้องดูเนื้อเพลง หมดหรือยัง ต่อไป ลักษณาลีมีอะไรอีกลูก
น้ำตก
มีน้ำตก waterfall คือน้ำตกให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษดีไหม ลักษณาลีจะตอบเป็นภาษาอังกฤษแล้วโอเค
Flower.
Please stand up. Flower. เอามาอาริยา อาริยาช่วยตอบหน่อยลูก มี flower. Say in English. พูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
Flower.
Flower แล้วอะไรอีก
Sun.
Sun, sun. Next.
Moon.
ฮะ
Moon.
Moon. หมดแล้วต่อเพื่อนถ้าไม่ได้แล้วต่อเพื่อนเลยมีอะไรอีก
Sand.
Sand, sand, sand แล้วอะไรอีกได้ไหมคะ พิมพ์ขวัญพิมพ์ขวัญอยากตอบเร็ว
Flower.
Flower ไปแล้วลูก flower เพื่อนตอบไปแล้วมีอะไรอีกคะอัธวุฒิได้ไหมลูกโอเคอัธวุฒิ
Animal.
Animals.
C
Animal, what kind of animal? มีสัตว์อะไรบ้างที่เรียนไปแล้ว
C C.
เดี๋ยว animals, what kind of animal? มีสัตว์ประเภทใดบ้างที่เราเรียนไปแล้วไหนลองทวนคำทวนความรู้เดิม สัตว์นี่มีสัตว์อะไรบ้าง
C แม
คะ
Chicken ครับ
ชนิดถามว่ามีอะไรบ้างที่เราเรียนไปแล้วผ่านไปแล้วเมื่อต้นเทอม ขาสัตว์แบ่งออกเป็นประเภทหลายๆประเภทที่เราเรียนไปแล้วมีประเภทอะไรบ้าง อ๋อจำไม่ได้และ chicken เป็นสัตว์อะไร
ปีก
สัตว์ปีกใช่ไหม insects มีอะไรอีก
Bird สัตว์ปีก
bird เป็นอะไรล่ะ
สัตว์ปีก
สัตว์ปีกแล้วมีอะไรอีกนอกจากสัตว์ปีก
สัตว์บกครับ
สัตว์บก
ส
อะไรอีกั
ตว์น้ำก็มี
สัตว์น้ำ
สัตว์เลี้ยงครับ
สัตว์เลี้ยง มีอะไรอีก ขา เอาไปจันทนาสิลูก
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สัตว์บกกับสัตว์น้ำเอาไปโกมล ที่เราเรียนมาแล้วเมื่อต้นเทอม animals เรียนไปเกี่ยวกับสัตว์อะไรบ้าง
สัตว์ป่าค่ะ
สัตว์ป่า wild animal wild animal จำได้ไหม Oh McDonald's has a farm สัตว์อะไรเอ่ยแล้วเอาไปสัตว์อะไรอีกพรณภา
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรอีก Pet สัตว์เลี้ยง pet มีอะไรอีกที่เขาเลี้ยงไว้มากมายเลยเพื่อเศรษฐกิจ
สัตว์ใน
อะไรคะ
Pig.
เขาเรียกว่าอะไรอะสัตว์ที่เลี้ยงกันอยู่มากๆ
Dog.
ยังไม่ได้ลังสิตาลังสิตา สัตว์อะไรลูก Oh MacDonald had a farm E I E I O สัตว์อะไรเอ่ย
ในฟ
สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มเราเรียกว่าฟาร์ม
Farm animal.
อ๋อ farm animals farm animals wild animal farm animal pets and insects มีสัตว์นอกจากสัตว์แล้วยังมีอะไรอีกจำได้ไหมคะแทนจาน
Soil.
คะ
Soil.
soil ดิน มีอะไรอีกไหมพุทธิพงศ์ เพิ่งมารู้ไหมมีอะไรอีก สิ่งแวดล้อม คะ trees ต้นไม้เอาละค่ะนะพอจะได้บ้างนะไม่เป็นไรนะคะ ในเพลงก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ sun คือพระอาทิตย์ star คือดวงดาว moon คือดวงจันทร์ พวกนี้เราได้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่ รอบๆตัวเราเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะ ถ้านักเรียนสังเกตสิ่งเหล่านี้ ไหนใครอยากจะอธิบายแทนคุณครูบ้างครูไปนั่งแทนดีไหมลูกธนาลีดีไหมลูก เดี๋ยวครูไปนั่งแทนแล้วครูนั่งฟังแทนครูจะเงียบเลยแหละ นะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่เราศึกษาไปแล้วนะคะเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราเพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งได้นะสิ่งเหล่านี้จะให้ความสวยงามตามธรรมชาติเช่นอะไร ธรรมชาติที่ให้ความสวยงามมีอะไรบ้างที่เราสังเกตอยู่รอบๆตัวเรามีอะไรบ้าง Sky Sky คืออะไรคะ ท้องฟ้ามีอะไรอีก Sun คือ พระอาทิตย์ใครเคยไปดูภาพ หรือเวลาพระอาทิตย์ขึ้นบ้าง อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยใครเคยเห็นไหมสวยไหมลูก พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าสวยไหม เป็นความงามธรรมชาติไหมคะเป็นมีอะไรอีกที่เป็นความงามของธรรมชาติ star ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าในยามค่ำคืนกลางวันเห็นไหมลูก ไม่เห็นกลางวัน ทำไมถึงไม่เห็นนะเทวดาเอาเก็บหมดเลย ใช่ปะ เพราะอะไรทำไมกลางวันถึงไม่เห็นเขาบอกว่าเทวดาเนี่ยเอาดาวไปเก็บหมดเลยใช่ป่ะเวลากลางวันไม่ใช่แล้วไปไหนแล้วลูก อ๋อแสงพระอาทิตย์ใช่ไหมคะแสงพระอาทิตย์เนี่ยจะบดบังความสวยงามของดวงดาวหมดเลยในเวลายามค่ำคืนแสงดวงอาทิตย์ไปไหนล่ะ กลับบ้านอ๋อกลับบ้าน อะ รับขอบฟ้าไปแล้วก็จะมี อะไรเกิดขึ้นมา ดวงจันทร์ใช่ไหมคะดวงจันทร์ก็จะขึ้นมาในความมืดมิดนั้นความงามของดวงจันทร์สวยไหมลูก ดวงจันทร์ก็สีอะไร สีอะไรคะดวงจันทร์ สีเหลือง yellow the moon is yellow นะดวงจันทร์ก็สีเหลืองแต่ดวงจันทร์นั้น แสงเหลืองสว่างในเวลากลางคืนก็จะมีดวงดาวระยิบระยับนะจะปรากฏสวยความสวยงามของดวงดาวอีกใช่ไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใครสังเกตเห็นอะไร หรือชาวบ้านภาษาชาวบ้านเรียกว่าจันทคราหรือจันทรุปราคาหรือภาษาชาวบ้านบอกว่าราหูอมจันทร์ใช่ไหมคะแต่ในแนววิทยาศาสตร์ เกิดขึ้นได้อย่างไร ทราบไหม จันทคราหรือจันทรุปราคาไปบูรณาการกับวิทยาศาสตร์แล้วลูก คะ เงาของโลกบาง ดวงจันทร์ที่ส่องมายังพื้นผิวโลกทำให้ดวงจันทร์มืดไปชั่วขณะหนึ่งใช่ไหมคะอันนั้นคือการเกิดจันทรคราสนะทำให้เราเห็นดวงจันทร์ถูกบดบังนะเรียกว่าราหูอมจันทร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความงามถ้าใครดูด้วยตาเปล่าดีไหม ไม่ดีแสงนั้นมันอาจจะทำลาย ลูกตาได้นะคะเพราะฉะนั้น ตามบ้านบางบ้านนะแถวบ้านของครูก็จะมีการ จุด อะไรอะจุดประทัดไล่ให้ราหูคลายบ้างจุดยิงปืนบ้างอะไรพวกนี้เพราะตามความเชื่อโบราณเขาบอกว่า ทำให้เกิดเสียงดังแล้วเขาจะได้ตกใจคลายดวงจันทร์ออกมาอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เป็นถ้าเราดูทางความสวยงามสวยงามไหมลูก สวยงามนะละเราก็มาเล่าเข้าเรื่องของเราดีกว่านะ ไปถึงความสวยงามทำธรรมชาติพูดทั้งวันก็ไม่จบนะเรามาเรียนกันดีกว่าในชั่วโมงนี้ว่าจะจบหรือเปล่าโอเคThe environment nature beauty and problems เป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยนี้นะคะ nature หมายถึง ธรรมชาติ beauty สวยงาม problems ปัญหาของธรรมชาติแต่วันนี้แนวโน้มจะไปเรียนเกี่ยวกับความสวยงามก่อนนะว่าธรรมชาตินั้น เราดูความสวยงามของธรรมชาติได้ อะไรบ้าง